สวัสดีครับ รายการพระเครื่องเรื่องง่ายๆดำเนินรายการโดยสมชายน้อยสาครวันนี้ประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังกันเหมือนเดิม นะครับ เพื่อนๆที่ได้ฟังรับฟังอยู่นะครับครอบครัวสมาชิกพระเครื่องเรื่องง่ายๆที่ได้ฟังอยู่ นะครับความรู้ผมเป็นความจริง นะ ผมจะวางความรู้ทั้งหมดอยู่บนข้อเท็จจริง ดังนั้นเมื่อผมจะแสดงความรู้ตอบหรือคิดหรือว่า พูดนะผมวางตัวอยู่บนความจริง ผมจะไม่ใช้ความเชื่อเจือปนนะครับ สวัสดีครับคือรายการนี้เราถามตอบกันเลยนะเอาหน้าจอนี้ก็ได้ไลฟ์สดนะครับเพราะว่าเราจะโกหกกันไม่ได้ นะครับเราถ้าเราพูดอะไรมันต้องคิดนานถ้าคิดนานไอ้คนตอบแสดงว่าเริ่ม ไม่ค่อยแน่ใจที่จะตอบยังไงแต่ถ้าเขาตอบได้เขาก็จะตอบไปแสดงว่าโอเค ดูที่ความรู้ได้นะ ดูเขาเรียกว่าปฏิกิริยาของผู้ตอบ ว่าเขาจะตอบยังไงตอบได้ไม่ได้มั่วหรือไม่มั่วนะ เราจะสามารถมองได้จากสายตาก็ดีมองได้จาก อากัป กิริยาท่าทางก็ดีนะครับดังนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าการเรียนรู้แบบสองทางมันจะทำให้เราเห็นหน้ากันมันจะเห็นความรู้ของคนที่ให้ความรู้ไม่ใช่ความเชื่อนะ มันเราก็จะแยกได้เองแหละว่าเอ้ยมันตอบจริงหรือว่ามันมั่วเหตุและผล ตรรกะ ข้อเท็จจริง คือมันจะต้องสนับสนุนกันไปหมดไม่ใช่กระโดดไปกระโดดมานะ ดังนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าทุกคำตอบทุกคำพูด นะผมจะต้อง วางอยู่นะ บนความจริงข้อเท็จจริงเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่ต้อง ไปหลงทางกับ คำตอบที่มันอะไรของมันนะผมซื้อพระขายพระเครื่องค่อนข้างใหม่ไม่เกินสามสิบปี เลยไม่ค่อยแต่งนิยายสอนลูกค้า พิธีจัดสร้างชัดเจนโอเคถ้าอย่างพระใหม่เนี่ยมันก็มีประวัติมีวิธีพิธีมีสุจิบัติมี ประวัติอะไรออกมาพร้อมกันแต่พระเก่าพระโบราณน่ะมันต้องใช้ความรู้ นะใช้ความลึกซึ้งนะ ใช้ข้อเท็จจริงใช้วิชาที่ถูกต้องแล้วมันจะเรียนรู้ได้ได้ง่ายกว่าด้วยนะ พระเครื่องเรื่องง่ายๆจริงๆทีนี้ ขนาด พระไม่กี่สิบปียังมีปัญหาเลยนะ พระขุนแผนไง ขุนแผนกุมารกุมารทองอะไรพายกุมารทองอะไรสิบห้าสิบเจ็ด มีประวัติชัดเจนไหม <laughs> มี มีพิธีชัดเจนไหมมีมีบันทึกชัดเจนไหมมี มีคนที่ ยังอยู่ในวินาทีนั้นยังอยู่มีไหมมี แล้วไงอ่ะ ทะเลาะกันมีปัญหาเออ เชื่อใครดีอ่ะ เฮ้ยก็ต้องเชื่อหน่วยใหญ่องค์กรใหญ่มันถูกว่าล่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่ได้ศึกษานะ <laughs> ผมไม่ได้ศึกษาผมผมไม่รู้หรอก คือถ้าเราจะกำหนดองค์กรหรือว่าให้องค์กรกำหนดอะไรขึ้นมาแล้วเราต้องไปยึดถือแล้วก็ต้องปฏิบัติตามทั้งทั้งที่มันไม่ถูกต้องนะผมแนะนำว่าอย่าไปทำ นะเหมือนเขาบอกว่าให้เราทำเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วมันผิดกฎหมาย แล้วเราไปทำมันก็ผิดกฎหมายเราจะไปโทษจะไปโทษว่าอ้าวก็มันสั่งผมทำให้ไปแทงไอ้นี่ตายผมก็ทำตามมันมันก็ผิดดีเพราะมันใช้ผมมา เราต้องมีสตินะ นะเราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องทำทุกเรื่องเราไม่จำเป็นต้องเชื่อทุกอย่าง เราต้องมีสติถ้า ถ้าเราเรารู้ว่าความรู้นั้นมันผิดพลาดถ้าเรารู้ว่าคำสั่งนั้นมันใช้ไม่ได้มันผิดกฎหมาย หรือว่ามันทำไปแล้วมันมีผลเสียมากกว่าผลดี เราสามารถ ไม่ปฏิบัติตาม ก็ได้นะไม่จำเป็นต้องทำทุกเรื่อง ดูหนังมากไป <laughs> ไม่แต่นี่เรื่องเรื่องนี้มันเรื่องจริงคำสั่งมันต้องชอบด้วยกฎหมาย นะเหมือนกับคำตัดสินน่ะมันต้องชอบด้วยคุณธรรมด้วยความดีด้วย ข้อเท็จจริงของมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยกูไม่เอาแล้วไอ้นั่นกูเอาอย่างนี้ดีกว่า ทำไมอ่ะก็พวกกูเล่นไว้แบบนี้ไงทำไมอ่ะกูขายไปเยอะไง <laughs> ถ้ากูเล่นแบบนั้นแม่งถ้ากูบอกอันนี้ไม่ดีแม่งก็คืนกูเลย อันนี้แหละไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วเห็นไหม อันนี้ผมไม่รู้ผมไม่ได้ศึกษา แต่ว่าลักษณะอาการมันซวนเซเป็นแบบนั้นไง ตกลงอันนี้ไม่เอาเลยเอาตรงนี้เพราะกูขายมาแบบนี้อย่างเดียวกูไม่รู้ กูกำหนดไว้แบบนี้ก็เอาแบบนี้เราก็ต้องไปเชื่อตามเอ้ยเขาไม่นิยม เฮ้ยถ้ามึงเล่นอย่างนั้นนะสากลไม่นิยมสากลไม่ยอมรับ สากลไม่รับรองมึงขายที่ไหนไม่ได้ไปไหนมึงก็ขายไม่ได้หรอกแล้วพระเขาแท้ป่ะล่ะ ไม่เล่นไงสากลไม่ยอมรับ เออแล้วไงอ่ะ ไหนบอกพระแท้ขายได้ไง พระมันไม่แท้ไม่แท้ยังไงพระใครไม่แท้ พระมึงหรือพระเขาไม่แท้ เอาแน่ๆเอาแน่ๆเราอย่าไปคิดว่าพระแท้ขายได้นะผมชอบผมเช่า มันก็จะเจออย่างนี้แหละแท้ไม่แท้ไม่รู้กูจะเล่นแบบนี้กูก็เช่าแบบนี้กูกูชอบแบบนี้ ตกลงแล้วไงอ่ะพระแท้ขายได้เฮ้ยไอ้นั่นมันแท้ป่ะล่ะ พระแท้ขายได้ถ้ากูชอบกูเช่า มันก็วนกันอยู่ตรงนี้นะ อย่าไปหวังอะไรนะอย่าไปหวังว่าถ้าอะไรถ้ามันไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงแล้วก็ องค์กรเราโปร่งใส เราตัดสินโดยบริสุทธิ์ยุติธรรม แล้วพระมันแท้ป่ะล่ะ และไอ้นั่นที่ไม่เอาเขาพระมันแท้ป่ะล่ะไม่รู้กูไม่เล่น <laughs> ขำเนี่ย นะ ดังนั้นเนี่ยความรู้ก็ดีมันก็ออกมาจากข้างบนลงมาถูกไหม คำอธิบาย มันก็ออกจากข้างบนลงมาการสร้างภาพราคาหรืออะไรมันก็ออกจากข้างบนลงมา คำตัดสิน มันก็ออกจากข้างบนลงมา มาตรฐานมันก็ออกมาจากข้างบนลงมา ใช่ไหม ใบรับรองก็มันก็ออกจากข้างบนลงมา การซื้อการขายมันก็ต้องอยู่ข้างบนลงมา ตกลงหาอะไรเนี่ยแม่งผูกขาดหมดเลย แล้วข้อเท็จจริงมันคืออะไร คนอื่นเล่นได้ไหมไม่ได้ มันต้องให้ข้างบนรับรองลงมา เฮียขำเนี่ย นะจะแท้จะเท็จ ต้องให้เขารับรองลงมา ปัญญาคิดกันไม่มีเลยหรือไงเนี่ย นะเราไม่สามารถจะเรียนรู้กันเองได้เลยหรือไงนี่ นะ แล้วไอ้แล้วอุปสรรคชิ้นโตมันก็คือไอ้คำนี้แหละต้องให้ข้างบนลงมา <laughs> ตลกดี และข้างบนมันผิดล่ะ เรื่องของมึง <laughs> ตัวใครตัวมัน เล่นกับกูต้องเชื่อกูอย่างเดียว มันไม่ไหวนะเชื่อความจริงไม่ได้เลยไม่ไม่มีความจริงอะไรใช่ไหมเออ ตอนนี้ความรู้เห็นว่าความรู้มันเริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนขยับไปขยับมาขยับไปขยับมามันก็ไปไม่รอดไง ผมบอกแล้วมันเป็นคอขวด พระเก่าพระโบราณมันเป็นคอขวด มันไปตายที่ไอ้เรื่องของแม่พิมพ์อะนะ เดี๋ยวจะไปเจอพวกเส้นกลางข้างขอบเยอะแยะ ทั้งเนื้อชินก็เจอ นะเจอความหนาพระเนื้อชินบางนี่มันหนากันหมด ตัดตรงหูตรงกันหมดนะ หลังตัน ลายผ้าเป็นลายกระสอบไปหมดแล้วนะ แล้วถ้าลายผ้านะเออมันจะมีลายผ้าเดี๋ยวมันก็ทำละเอียด มันทำละเอียดละลายผ้าละเอียดแต่ว่ามันมันเป็นแม่นๆลายผ้ามันไม่ได้ต่อเป็นผืนเดียวไม่ได้มาทำคล้ายๆกับว่า เราตัดเสื้อนะเราตัดเสื้อเราเนี่ย เสื้อนักเรียนเนี่ยแทนที่มันจะเป็นทำจากผ้าผืนเดียวใช่ไหม แม่งกลายเป็นเสื้อมันปะตรงนู้นทีปะตรงนั้นทีปะตรงนี้เอาเศษผ้ามาปะ ผ้ามันลายเดียวกันก็จริงแต่ว่ามันซ้อนผ้ากันอยู่ไอ้นั่นเขาเรียกว่าเป็นแบบมันใช้ ใช้พิมพ์อัด ใช้อัดลายใส่เข้าไปข้างหลังนะปั๊มอัด เราก็ต้องแยกให้ออกมันต้องมา smooth ดิมันจะต้อง แต่มันจับผิดได้เยอะพระปลอมถ้าเรารู้จักพระแท้ ถ้าเรารู้จักพระแท้เราจะรู้จักพระปลอมนะจำคำผมไว้เลย วันนี้เราเรียนรู้เรื่องพระแท้กันเราไม่ได้เรียนรู้เรื่องพระปลอม แต่เราเรียนรู้เพื่อจะรู้จักพระปลอม ว่ามันมีลักษณะของมันแบบนั้นแต่พระแท้ไม่ได้เป็นแบบนั้นถ้าใครฟังผมนะพระปลอมมันจะเป็นลักษณะแบบนั้น แต่พระแท้ได้ย้อนกลับไปดูภาพเก่าๆอ่ะมันจะเป็นลักษณะอย่างที่ผมบอก มันจะไม่มีขอบมันจะไม่ ตันแล้วมันโป่งๆมันหน้ามันไม่ชะโงกมันไม่มีขอบข้าง ขอบกลางข้างขอบมันจะไม่มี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  แล้วมันเดี๋ยวมันจะเหลือพระแท้ไงอ๋อพระแท้เป็นอย่างนี้เออใช่ นั่นแหละ นะ แล้วเดี๋ยวไอ้พวกปลอมก็จะปลอมอย่างที่ผมบอก แต่เดี๋ยวมันก็มีเรื่องจับได้อยู่นะ เราจับผิดพวกมันได้เพราะมันไม่รู้จักแม่พิมพ์ <laughs> นะต่อให้รู้จักกระบวนการพิมพ์อ๋อมันเทหยอดไงมันจะไม่ยากอะไร จับผิดได้อยู่นะ เพราะเรารู้ว่าพระแท้ดูยังไง ยิ่งถ้าเรารู้จักแม่พิมพ์รู้จักกระบวนการผลิตรู้จักเยอะแยะเนี่ย หลอกเราไม่ได้นะ นะมันจะมีภูมิคุ้มกันเพื่อนๆที่ฟังผมก็จะมีภูมิคุ้มกัน ไม่มากก็น้อย อย่างน้อยมันหลอกไม่ยาก หลอกไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อน เราก็ไม่หลงไปซื้อพระก้ำกึ่งก้ำกึ่งแบบเมื่อก่อน นะเพราะเรามีวิธีนี่ถ้ามันเข้าลักษณะที่สมชายบอก วางอย่างเดียว ไม่ดูนะไม่เสียตังค์ใช่ไหม อย่าบอกว่าฟังผมแล้วไม่ได้อะไรอย่างน้อยไม่เสียตังค์เออ ไม่เสียตังค์ที่จะซื้อพระปลอมมาเข้าบ้าน ไม่ใช่ผมไม่มีพระปลอมผมก็มีนะ แต่ผมไม่ได้ขายไงผมก็เก็บไว้อยู่อย่างนั้นไม่เป็นไร ไม่ไม่มีใครไม่เคยโดนเหมือนกับที่เซียนใหญ่พูดนะ <laughs> ขำมันนะเขาบอกว่าอะไรนะ ผมอะเคยซื้อพระปลอม แต่ผมอะไม่เคยขายพระปลอม เท่มาก พระที่มึงเอามาอธิบายมันปลอม <laughs> แล้วมึงเอามาอธิบายทำไมอ่ะ เอาพระปลอมมาอธิบายแล้วไงขายไหม ไม่ขายเอามาให้ดู เอามาแนะนำขายไหมไม่ขายอย่าดูเจตนาผมผิด ผมไม่ขายนะเออ พระมันแท้ไหมอ่ะ <laughs> ผมไม่เคยซื้อพระปลอมเออผมเคยซื้อพระปลอมแต่ผมไม่ขายพระปลอม แต่หลายๆคนที่เอาพระมาอธิบายอ่ะมันแท้ไหม เออ ขายไหม ขายไหมไม่ขายเออ พระมันยังไม่แท้เลยมันบอกมันไม่ขายเราอธิบายทำไมอธิบายให้แท้ทำไม เข้าใจไหมเออไม่ขาย ไม่เคยขายพระปลอม ผมมีศักดิ์ศรีพอผมไม่เคยขายพระปลอม แล้วผมรู้จักพระแท้ไหม อะไรของมึง กูรับรองกูรับรองได้พระ พระแท้เป็นไง ก็แบบนี้ไงเฮ้ยนั่นมันแท้เหรอครับ นะ แล้วก็ ดูดูไปนะดูดูกันไป ถ้าเรายิ่งมีความรู้มากเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราจะเห็นฮามีฮาอย่างเดียวอะนะ ผมไม่ได้ขายนะเอามาแนะนำเอามาสอน มันไม่เอาพระแท้มาสอน สอง ท่านอำนวยนนทบ้าสวัสดีครับอาจารย์และเพื่อนๆทุกท่านครับติดตามเสมอครับแชร์แล้วครับ ขอบคุณมากครับนะ ท่านพงษ์พัฒน์ชวดกลางสวัสดีครับครูและเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับท่านประเสริฐจันยาเอกสวัสดีครับคุณครูสวัสดีครับนะก็นับวันเริ่มมีคนฟังเยอะขึ้น มันมีหลายคนที่ฟังแล้วก็ไม่ได้ออกตัวมา มีเมื่อวันก่อนก็ ไม่เคยทักเลยนะรับเป็นเพื่อนเมื่อไหร่แล้วก็ไม่รู้นะ อยู่ๆเขาเปิดร้านใหม่เป็นร้านอะไรสักอย่างกาแฟมั้ง ผมก็เข้าไปยินดีกับเขา ผมก็ดูไอ้ใครทำไมมันมันถึงติดแท็กเรามาไงเราก็ไปดู เราก็ไปดูในกล่องข้อความก่อนปกติผมจะเช็คกล่องข้อความนะคนนี้คือใคร น้องที่โรงเรียนไหนหรือเปล่าหรือว่าเพื่อนหรือก็ไม่มีการทักที่กล่องข้อความ ผมก็ไปขอแสดงความยินดีกับการเปิดร้านใหม่ครับ เขาก็ตอบมาก็ขอบคุณครับ อาจารย์ครับ ผมฟังตลอดครับ ได้ความรู้มากเลย ต้องขอบคุณครับอะไรอย่างเงี้ยผมก็เออโอเค เพราะว่ามีหลายคนที่ฟังอยู่แต่เขาไม่ได้แสดงตัวไม่ได้เข้ามาคอมเมนต์แบบนี้ไง เขาอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจหรือว่าอาจจะยังไม่แน่ใจว่า ความรู้มันจะไปทางไหน นะแต่ผมเชื่อว่าหลายๆท่านน่ะก็ยังไม่ได้ออกตัวมานะ ป่าล้อมเมืองเขาเรียกว่าป่าล้อมเมืองเอาความรู้ล้อมเข้าไปนะให้ให้ความรู้มันกระจายออกไปแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะเกิดการเรียนรู้ได้และเดี๋ยวผู้คนก็จะ มีความรู้นะและเดี๋ยวเขาก็จะออกตัวมาเอง ว่าได้ความรู้ไปแล้วเขาก็จะใช้ความรู้ได้ถูกต้อง เป็นสิ่งดีนะความรู้อะไรที่มันถูกต้องเป็นสิ่งดี ผมผมว่ามันจะสามารถ เปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นได้นะในสังคมที่มันอุดมงมงายไปด้วยความเชื่อต้องเอาความจริงเข้าไปไล่อย่างเดียวนะ เริ่มแล้วล่ะเริ่มมองเห็นแล้วเริ่มดิ้นนะเห็น เห็นมีการดิ้นเขาไม่รู้จะตอบอะไรแล้วนี่ เริ่มแก้ผ้าแล้ว ต้องเชื่อผมเชื่อผมกันอย่างเดียวแล้วต้องเชื่อผมเชื่อองค์กรผม เชื่อผมองค์กรผม เชื่อผมองค์กรผม พูดได้แค่นี้อย่างเดียวแล้วเดี๋ยวมันไม่มีอะไรแล้วเนื้อก็ไม่ใช่พิมพ์ก็ไม่ใช่ความเก่าก็ไม่ใช่ แม่พิมพ์ที่อธิบายมาก็เดาผิดกันอีกอธิบายผิดกันอีก ตัดนู่นตัดนี่กันตกมั่วไปหมดทั้งเคาะทั้งแงะทั้งซัดโอ้ไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้ก็คือ ชิงออกตัวเร็วเดี๋ยวก็รู้นะเพราะสุดท้ายแล้วมันเจอยื้อไงเจอสมชายยื้ออยู่อย่างนี้ แต่ในขณะเดียวกันหลายๆท่านเข้ามาเรียนรู้ก็จะได้เข้าใจ ท่านก็จะนะมีความรู้แล้วก็จะเข้าใจว่าทำไมผมยื้อนะยื้ออยู่อย่างนี้แหละ ไม่มีคำตอบแต่พวกเราจะเรียนรู้กันไปเงียบๆเขาเรียกว่าเป็นคลื่นใต้น้ำ เรียนรู้กันไปนะ ท่านจีรวัฒน์ศรีสุริยพันธ์คืนได้แต่ไม่คืนเงินอ้าวจริงเหรอ <laughs> คืนได้แต่ไม่คืนเงิน นะท่านอยู่ในวงการท่านจีรวัฒน์อยู่ในวงการเห็นพระคงไหม เห็นพระคงองค์นั้นไหม เราก็น่าจะรู้อยู่ ท่านประจักษ์วงไวยกสิกรสวัสดีครับอาจารย์และพี่ๆน้องๆครอบครัวพระเครื่องเรื่องง่ายๆครับ สวัสดีครับ ท่านยุทธนพงศ์วิไลยพฤกษ์อึ้งอ่ะอึ่งไม่ร้องแล้วหรือครับอาจารย์เอาไม่ร้องแล้วครับ สงสัยโดนโดนกินเลยละ <laughs> ปกติฝนตกมันจะร้องแต่วันนั้นฝนไม่ได้ตกหรอกนะผม รดน้ำชุ่มฉ่ำเข้าไปใต้ ใต้โอ่งมันอยู่ใต้โอ่งโหจากนั้นมาพอโดนน้ำปุ๊บมันร้องร้องร้องรำคาญมาก ไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้ว ท่านโกโก้คิงสวัสดีครับครูและทุกท่านสวัสดีครับ ท่านโอภาสทัศน์ เวทีนี้มีพี่เลี้ยงโดยไม่มีผลประโยชน์มาเกี่ยวข้อง แบ่งปันความรู้เป็นสาธารณะใช่ครับใช่ นะเวทีนี้นะเวทีนี้ก็คือ กลุ่มพระเครื่องเรื่องง่ายๆนะ มันเป็นพี่เลี้ยงกันทุกคนเป็นพี่เลี้ยงให้กันและกัน แล้วก็เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแปลง เราจะมีความรู้เหมือนเหมือนกัน แล้วเราก็จะใช้ความรู้เดียวกันนั่นที่ถูกต้องเหมือนกันนะ อันนี้แหละคือสิ่งที่เป็นสิ่งดี คือมันมันก็จะกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะกระจายความรู้สู่สาธารณะ แล้วมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็น เป็นหนึ่งเดียวก็คือความรู้เหมือนกันถูกต้องเหมือนกัน มันก็ไม่มีปัญหานะทุกวันนี้มีปัญหาเพราะ ความรู้เซียนแต่ละคนมันเหมือนกันที่ไหนเห็นไหม เอออธิบายไปคนละ มุมสองมุมเหลี่ยมสองเหลี่ยม แต่ความรู้ที่อธิบายมันเรียนรู้ไม่ได้เพราะมันอยู่บนความเชื่อนะ